ປາຕື່ນ
ทักทายสบายดี <laughs> สบายดีทุกผู้ทุกคน ตอนนี้แม่นเฮาอยู่ที่อิหยังวะ
นากุง
ท่างอน
บ้านนากุง เขตท่างอนเนาะ
ใกล้ๆกับแขวงเวียงจันทน์
อยู่ อืมใกล้ๆแค่เวียงจันทน์บ่ได้อัดคลิปลงด้นแล้วมื้อนี้ก็เลยว่าจัดให้จักดอกหนึ่งวันอาทิตย์เบาๆก็บ่เบาได้ขี่หนักอยู่
มีภูผา ภูเขาควาย <laughs>
<laughs> ขี่อยู่ประมาณใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง ในการบุกน้ำลุยไฟลุยตม <laughs> ตอนนี้ก็เป็นห้องทองเนาะตั้งแต่เช้ามา ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงปลาย ยังบ่ได้กินข้าวพากันมานั่งตูบ เดี๋ยวเป็นแนวได้แล้ว ถ้าว่าได้ลงน่งลงน่องบ่เฮ็ดปิ้งปอกปิ้งปลาพันป่าเนาะแล้วเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะจ๊ะมื้อนี้เอาเบิ่งวิวทางล่างนี่ก่อน
เอาไปทางพ้นตู้จะเห็น
อืม เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งว่าสายพัดเพิ่นสิโดดลงน่อง สภาพจะเป็นอย่างไร
ภูเขาควายนะโคตรงามเลย
<laughs> ไป
สิพาไปเบิ่งครัว
ทุกคนตอนนี้เฮาหั้นน่ะกำลังคั่วของกินเนาะ แล้วตุ๊ตู่ก็ตำส้มหาก่อนแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ยกเทื่อมีแต่ตำน้ำไว้แล้วถ้าคนบัดเดียว เมนูมื้อนี้ว่ะ มีพันปลา มีต้มหอย มีตำส้ม แล้วก็มีคั่วหมี่ ถ้าเบิ่งว่าจะแซ่บบ่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการคั่วนะจ๊ะ ละกะตอนนี้ก็มาอยู่ แดดฮ้อนเปรี้ยงๆ พาเบิ่งว่าแต่ละคนพากันรับหน้าที่หยังแด่นะรับหน้าที่หยังแด่เนาะบ่ถ่ายก็ได้เราซูมไปที่หอย
เอา
<laughs> จิบจะ อันนี้เขาเอิ้นหอยหยังเกาะ
ปากกว้าง
หอยปากกวางหอยปากกวางแล้วถ้าหอยปากแคบดิ
ตูไปลิ้นคนไปแซ่เบิ่ง ตูผู้เดียวอยู่ไปแซ่
<laughs> ไปเฮามาเบิ่งคนต่อไป อันนี้แม่นดังไฟอ๋อสตาดังไฟผ่านไปสองชั่วโมง ได้แต่ดังไฟ <laughs> ดังไฟผ่านไปสองชั่วโมงได้แต่ดังไฟเนาะ เจ๊หมูกำลังเฮ็ดคั่วหมี่ตอนนี้หม้อไหม้ก่อนหมี่จิลงหม้อ <laughs> ยังยังบ่ทันไหม้ยังบ่ทันไหม้อันนี้น้องปลาอาหารน้องปลาของเรานะจ๊ะ อันหว่านบัดเดียวเนาะปลาเต็มเลยจ้าบ่แม่นว่าคนหว่านเก่งเด้แต่ว่าปลาอยู่ในหนองมันหลาย <laughs>
มานำกันบ่นี่
เนาะเบิ่งป้อโตบักใหญ่ๆนะที่จริงเราได้หลายกว่านี้แต่ว่าเราอะน่ะเอาออกเนาะตัวได้มันน้อยเนาะเราก็เอาแต่ตัวใหญ่ๆน่ะเก็บไป อันนี้ก็ตำหูเพิ่นโคตรเก่งเลยตำหู ตอนนี้กะจักโมงแล้ววะ บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าตั้งแต่มายังไม่หยุดไม่หย่อนเลยจ้า มีแต่ว่าถ้าไปเบิ่งว่าถ้าอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นแนวใดเนาะ โอ้ยแสบตา ควันเข้าตา โอ้ยอยู่ๆน้ำตาก็ไหล ควันเข้าตา เออเอามาหมักไม้เดทุกคนตอนนี้แล้วแล้วเนาะโคตรเมื่อยเลย กว่าจะโหกมาได้ซัมนี้นะ พร้อมแล้วบ่ทุกคน พร้อมแล้วบ่พร้อมมามา
พอแล้ว
เจ๊ เจ๊หัวอีหยังเว้ามา สารภาพมา สารภาพมาโอ้โคตรยืดเลย
อันนี้เทใส่
โอ้ยเขาบูมีถ้วยน้อย
เดี๋ยวเขาเอามาอยู่
เออ
อยู่ใส่ปะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บ่
ทุกคนขอกินก่อนนะ ทุกคนตอนนี้กำลังจะกลับแล้วเนาะ ไปเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ และจะไปเจอกันที่แคมป์ของนะจ๊ะ ไปเบิ่งบูธนาเนาะนะเปิดร้านอาหารน่าแซ่บน่าแซ่บร้านอาหารเป็นสไตล์หลวงพระบางนะจ๊ะ นี่วิว เป็นแบบเน้นความเป็นธรรมชาติ เงียบสงบ ไร้ผู้คน มีแต่ต้นไม้และใบหญ้านะจ๊ะ อ่ะ ไปเจอกันอยู่พุ้นดีกว่าเนาะ เดินทางอีกไกลเป็นชั่วโมงเลย ไป ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่แคมป์ของมานั่งคนเดียวจ้ะคุณเขาจะไปรถเสาะซื้อน้ำ ตอนนี้เมนูที่อยู่ด้านหน้าเขาก็จะมีที่สั่งมาหลายอันเนาะ แต่ว่ามีตอนนี้มีอยู่แบบนี้ มีเมี่ยง เมี่ยงข้าวเอียงเมี่ยงเอียงหวาเมี่ยงมะเขือว่ะแล้วก็มีข้าวข้าวปุ้นแล้วก็มีข้าวซอยแล้วก็มีขนม ยังท่าน้ำปั่นท่าโกโก้ท่าเบิ่งว่าเขาจะสิเอาหยังมาตื่มนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปตูตูจะเอาหยังมานำเสนออีกนะจ๊ะ มุนหมู่มื้อนี้ไปก่อน บ๊ายบาย.